ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ อยู่ในชุมชนเดินทางสะดวกสบายมาก มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาเข้าถึงราคาไร่ละ 390,000 บาท สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆราคาถูกๆอีกสักหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในชุมชนเดินทางสะดวกสบายมากนะ แปลงนี้นะคะห่างจากถนนมาลายแมน ตอนนี้โอมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะอำเภอสองพี่น้องนะคะ ห่างจากถนนมาลายแมนเนี่ยเพียงแค่ 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ หรือเราจะนับจากถนนหมายเลขนะคะ 3387 เนี่ย500 เมตร เข้าซอยมาถึงตรงนี้เลย มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมเนี่ยเป็นที่ดินที่เปล่านะคะ ปัจจุบันก็คือปล่อยให้ทาง เพื่อนบ้านนะคะ เช่าทำไร่อ้อยอยู่ตรงนี้นี่เนื้อที่ไม่เยอะมากนะคะ เนื้อที่เพียงแค่2ไร่3งาน 33 ตารางวานั่นเองอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่เลย แปลงนี้นะคะ รูปแปลงสวยมากด้านหน้าติดถนนยาวเลยนะ นี่แบบนี้ รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนสาธารณะแบบนี้เลยคือ 100 เมตรนะหน้ากว้างยาวมากเลย แล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ 50 เมตร 49 48 หรือ 50 เมตรโดยประมาณนี้ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกับเราเลย รวมถึงนะคะมีเพื่อนบ้านเข้าไปเนี่ยจากตรงนี้ก็ยังมีเพื่อนบ้านนะเข้าไปด้านในมีเพื่อนบ้านเยอะมาก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านเช่นกันแถวนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนบ้านที่ล้อมรอบอยู่เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะ แล้วก็อาชีพที่ทำกันก็คือจะเป็นอาชีพน่าจะเป็น ปลูกไร่อ้อยนะคะ ที่ดินแปลงที่เราจะขายเนี่ยคือรูปแปลงสวยอย่างที่บอกเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะเจ้าของนั้นต้องการขายเพียงในราคาไร่ละ 390,000 บาทเองเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะถ้าจะนับเป็นต่อตารางวาเนี่ยจะตกแค่ตารางวาละ975 บาทเองนะคะ ราคาเหมายกแปลงก็จะอยู่ประมาณ 1,100,000 กว่าๆนิดๆแล้วกันเนาะนี่ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ แปลงนี้นะคะสวยบรรยากาศดีมาก ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้แปลงไม่ใหญ่มากก็ลองแจ้งกันมานะคะ เผื่อว่าโอมีลูกค้ามาร่วมจอยได้สัก2เจ้านะคะ ก็อาจจะเป็นคนละ1ไร่กว่าๆก็จะตกประมาณ 500,000 550,000 อะไรประมาณนั้นนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้กันดีกว่าไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้า ให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันก่อนนะคะ ถนนนี้นะคะเป็นถนนสาธารณะเป็นถนนหินคลุกนะคะ ซึ่งจะมีชาวบ้านเข้าออกอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เวลาที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ต้องถ่ายหยุดๆไปนะเนื่องจากว่ามีรถเข้าออกตลอดเลยนะ ถนนน่าจะกว้างประมาณ 3-4 เมตรนะคะ ก็คือขับรถเข้าออกได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ ถนนเส้นนี้โอคิดว่าอนาคตน่าจะต้องเป็นถนนลาดยาง เพราะว่าตรงนี้นะคะมีชาวบ้านอยู่ด้านในนะคะ ต่อจากเราไปเนี่ยเยอะมากอ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ อยู่ติดกันตรงนี้ก็เราจะมีเพื่อนบ้านนะคะ นี่เลยเห็นไหม มีบ้านก็คือเป็นสวนนะคะ เป็นสวนแล้วก็มีบ้านพักอาศัยอยู่ตรงใกล้ๆกันนะคะ ไฟฟ้านะคะอยู่ตรงนี้แล้วนี่เลย อยู่ด้านหน้าที่เราแล้วนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ แล้วก็ต่อจากตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านติดๆกันนะ จะมีซอยเข้าไปด้านข้างตรงนี้อีกนะคะ เข้าไปด้านในก็มีเพื่อนบ้านนะ มองไกลๆไปก็จะมองเห็นเพื่อนบ้านเป็นหลังคาเรือนเยอะมากเลยนะคะ รอบๆตรงนี้ อาชีพแถวนี้อย่างที่บอกนะเป็นไร่อ้อยสักส่วนใหญ่นะคะนี่อ่ะส่วนที่ดินแปลงที่เราจะขายเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 20 เมตรนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะที่ดินเนี่ยน่าจะต่ำจากถนนประมาณ 50-60 เซนติเมตรได้โดยประมาณนะ แต่ก็สามารถที่จะทำเป็นสิ่งปลูกสร้างอาศัยได้ เพราะว่าบริเวณรอบๆข้างเคียงเนี่ยคือใช้พื้นที่เดิมไม่ได้ถมขึ้น ก็ทำเป็นที่พักอาศัยปลูกบ้านได้เลยนะคะ นี่อะลักษณะปัจจุบันนะคะที่ดินก็จะเป็น ที่ที่ปลูก ไร่อ้อยนะคะแบบนี้เลย นะท่านใดที่ซื้อแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยเช่าทำไร่อ้อยต่อ หรือว่าเราจะปล่อย ให้เลิกเช่าเพื่อจะมาทำเป็นที่พักอาศัยจะทำเป็นสวนก็สามารถทำได้ ตรงนี้นะคะ ข้อดีก็คือว่ามีเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยน่ารักมาก แล้วเราก็มาอยู่แบบไม่โดดเดี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสุดๆคือราคาถูกมากๆ ราคาเพียงแค่ไร่ละนะคะ 390,000 บาท ราคานี้รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยโฉนดพร้อมโอนนะคะ แปลงนี้พิเศษนิดนึงนะคะ ท่านใดอยากได้นะคะ ไม่หมดนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ต้องการดูแลเยอะ หรือว่าจะเก็บไว้แค่ ส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกับโอได้ เดี๋ยวโอจะหาเพื่อนร่วมจอยให้นะคะ อาจจะเป็นคนละครึ่งนะคะ แบ่งกัน หรือว่าจะแบ่งเป็นคนละ1ไร่ก็ได้ 390,000 บาทนะคะ ราคานี้เจ้าของรวมค่าโอนภาษีให้ แต่ในกรณีมาซื้อแยกกันแบ่งกัน ก็คือไม่รวมค่าแบ่งแยกเนาะ ติดถนนยาวแบบนี้เลยประมาณ 100 เมตรนะคะ ถือว่ารูปแปลงเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปอยู่ประมาณ 47-48 เมตรนะ แต่รวมแล้วก็คือจะอยู่ในเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 33 ตารางวานั่นเองนี่เลย อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศจากด้านท้ายอีกรอบหนึ่งไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอมาอยู่เรียกว่าด้านท้ายแล้วกันเนาะฝั่งถนนด้านท้าย สังเกตนะคะ ใครที่จะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้นะ จะเห็นเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็จะเห็นต้นตาลตรงนี้นะคะ อันนี้คือสิ้นสุดของที่นะคะ เข้ามาดูด้วยตัวเองได้เลยนะคะโอจะใส่ location ไว้ใต้คลิปนี้เนาะนี่อะ ตอนนี้นะคะ คือบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยลมเย็นสบายๆนะคะ มีเพื่อนบ้านเข้าออกตลอดไม่เปี่ยวนะคะ ตรงนี้และสิ่งสำคัญนะที่ดินแปลงนี้คือหลักเขตชัดเจนหลักหมุดนี่อยู่ตรงนี้เลย เรายืนอยู่ใกล้ๆพอดีเลยนะคะเห็นไหม มีหมุดชัดเจนนะคะ เป็นแนวก็คือจะเป็นคันนาตรงนี้เลย นี่เลยค่ะ ส่วนถนนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้คือจริง ๆ แล้วนะ เท่าที่โอดูเนี่ยน่าจะกว้างประมาณ 6 เมตร เนื่องจากว่าถนนเนี่ยยังทำไม่ถึง ตามหลักเขตหลักหมุดนะ นี่ถนนอยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็เสาเขตของเพื่อนบ้านเนี่ยจะอยู่ ด้านในเลยนู่นขยับเข้าไปเห็นไหมมีเสาอยู่ตรงนี้ นั่นแหละค่ะคือถนนยังไม่ถึงน่าจะกว้างประมาณ 6 เมตรได้นะคะ อ่ะลักษณะที่ดินโดยรวมก็น่าจะประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสวยๆราคาถูกๆแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆแบบแปลงนี้อีกลาไปก่อนค่ะ